ครับวันนี้เรามาดูเรื่องปุ่มบน Honda Goldwing ปี สองพันเก้า กันนะครับ เริ่มด้วยตรงกลางนี้นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มเรื่องเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับ ควบคุมเครื่องเสียง ซึ่งแต่ก่อนมันยังเป็น ซี ดี อยู่ แล้วก็มี เอฟ เอ็ม แล้วก็ เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มีวิทยุนะครับ ซี บี ICOM อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Volume นะครับ อันนี้เป็นปุ่มปรับโหมด ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสเสียงกลางเสียงสูงอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าให้ลำโพงด้านหน้าดังมากกว่าด้านหลังหรือซ้ายขวาประมาณนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปเป็นใช้แบบ ยู เอส บี เสียบแล้วนะครับ ตัว ซี ดี นี้ถอดออกไปแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ ซี ดี เนี่ยก็จะเป็นโหมดของใช้งาน ยู เอส บี แทนนะครับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่ก็จะเป็นเรื่องของ Channel ของ เอฟ เอ็ม นะซึ่งตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม ที่ยังไม่รองรับในไทย เพราะว่าคลื่นมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นตัวนำเข้านะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเรื่องของการปรับไฟหน้านะครับ ให้มันสูงหรือว่าต่ำนะครับ อันนี้เป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดไฟตัดหมอกนะครับ ส่วนสามปุ่มนี้จะเป็นเรื่องของโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คหลังปรับไฟฟ้า จะมี memory ได้สองค่านะครับเป็นหนึ่งกับสองอันนี้ก็เป็นปรับแบบ manual นะครับ กดขึ้นกดลงปรับทั้งหมดได้ยี่สิบห้าระดับ แต่ต้องปรับในขณะที่รถจอดหยุดนิ่งนะครับ ไม่สามารถปรับในขณะขับขี่ได้นะครับ ทางด้านซ้ายนี่นะครับก็จะมีปุ่มที่เป็นตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มเปิดน้ำฉีดชิลนะครับสองปุ่มนี้น่าจะเป็นของปุ่ม ซี บี ซึ่งไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับนะครับ เป็นปุ่ม Channel ต่างๆ ปุ่มตรงนี้นะครับสามปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องปุ่มของเครื่องเสียง อันนี้เป็นการปรับ volume นะครับ เพิ่มขึ้นลง นอกจากที่ว่าจะปรับบนตัวรถได้ก็มาปรับตรงประกับแฮนด์นี้ได้ อันนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนเพลง เปลี่ยน track พูดง่ายๆ หรือเปลี่ยนช่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม mute เสียงนะครับ ต้องการที่จะปิดเสียงนะครับลำโพงเร็วก็กดนะครับ ก็เสียงก็เงียบไป พอปล่อยทีก็ดังขึ้นมา อันนี้เป็นปุ่มไฟเลี้ยวเป็นแบบ auto นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าเกิดเลี้ยว turn เสร็จมันก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ <coughs> ปุ่มไฟนะครับอ่านี่เป็นไฟต่ำกดขึ้นเป็นไฟสูงนะครับ แต่ถ้ากดลงทันทีจะเป็นไฟ pass นะครับ ไฟ pass นะครับ ด้านล่างเป็นปุ่มแตรนะครับ คันนี้เป็นแตรสองแตรคู่นะครับ แตรคู่นะครับ มีสองอันซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นปุ่มใบปัดน้ำฝนนะครับ ใบปัดน้ำฝนนี่นะครับ ก็อันนี้ปิดอยู่ อันนี้เปิดระดับหนึ่ง เปิดระดับสองนะครับ ใบปัดน้ำฝน ทางประกับด้านขวานะครับ ปุ่มบนก็เป็นปุ่มของสวิตช์ on off ฉุกเฉินนะครับครับ ตรงนี้เป็น Cruise Control นะครับ on หรือ off นะครับ ถ้าเกิดต้องการใช้งานให้กด on นะครับ ต้องการเซตนะครับ ให้กดปุ่มล่างนะครับ เพิ่มความเร็วลดความเร็วนะครับ หรือถ้าหากมีการ cancel ด้วยการแตะเบรกนะครับเราก็สามารถที่จะมา resume ได้ด้วยการกดปุ่มบนนะครับ มันก็จะกลับไปที่ความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เลิกใช้งานให้กดปุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่ม start นะครับ ล่างเห็นบ่เอ่ย ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าเป็นปุ่ม start นะครับ ส่วนปุ่มนี้ อาร์ วี เอส นะครับ เป็นปุ่มถอยหลังนะครับ เมื่อต้องการถอยหลังให้กดปุ่มนี้นะครับ ในเกียร์ว่างเสร็จแล้วก็กดปุ่ม start เมื่อกดปุ่ม start แล้วได start จะทำงานทำให้รถถอยหลังพอปล่อยมันจะหยุดนะครับ หลังจากหยุดใช้งานก็กดกดปุ่มนี้คร่าวๆของปุ่มนะครับ ทั้งหมดที่ อยู่บน Goldwing ก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนปุ่มอื่นๆนี่เดี๋ยว มารีวิวกันอีกทีนะครับ